หญิงสาวมีครรภ์กำลังดูฟอรัมออนไลน์ทันเวลาเห็นข่าวว่าทำยังไงจึงจะทำให้ภรรยาแท้งเธอสงสัยจึงเข้าอ่านดูคอมเมนต์จู่ๆก็มีได้รับข้อความว่าสามีของเธอกำลังนอกใจแล้วตอนนั้นเองสามีของเธอเอานมมาให้ภาพนี้ตรงกับคอมเมนต์ที่ว่าบางที่อาจใส่ยาทำแท้งในนมผงของคนที่มีครรภ์เธอยังสังเกตเห็นนาฬิกาบนมือของโจฮาวคล้ายกับนาฬิกาที่สวมใส่บนข้อมือของรูปโปรไฟล์ของแอร์คอเขานี้เลยเธอก็ตกใจทันทีแล้วแกล้งทำเป็นคลื่นไส้เพื่อที่จะเลี่ยงการดื่มนมทั้งหมดนี้ทำให้เธอสงสัยว่าโจหางกำลังมีชู้จริงๆวันรุ่งขึ้นเธอไปหานักสืบเอกชนเพื่อสอบสวนพบว่าแอร์คอเขานั้นส่งข้อความจากห้องทำงานของโจฮาวนอกจากนี้คนที่สามารถเข้าออกห้องทำงานของเขาได้มีแค่สองคนเท่านั้นคือผู้ช่วยและเลขาดังนั้นเธอจึงแอบตามโจฮาวไปตามคาดโจฮาวและผู้ช่วยของเขาปัญหาต่อหน้าทุกคนทั้งสองยังกอดกันแน่นในขณะที่เธอตามผู้ช่วยไปพบว่าบ้านผู้ช่วยกำลังมีปัญหาโจฮาวเลยให้ทอยืมเงินนิดหน่อยอย่างไรก็ตามเธอรู้จากผู้ช่วยคนนี้ด้วยว่านาฬิกาของโจหางเกี่ยวข้องกับเลขาหลังจากตามมาหลายวันตามที่คาดไว้เธอค้นพบว่าโจหางและเลขาของเขามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดวันรุ่งขึ้นเธอก็ไปหาเลขาแค่สำรวจง่ายๆเลขาก็เปิดเผยช่องโหว่นั่นเองการพูดก็กลับไปกลับมาแย่แล้วหรือว่าเธออาจจะรู้แล้วเมื่อเทียนตู่ไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจครรภ์บังเอิญเจอกับเลขาพร้อมกันนั้นสามีของเธอก็ไปตรวจครรภ์กับเธอด้วยกลับกลายเป็นเพียงเพราะว่าเลขากลัวว่าการตั้งครรภ์จะส่งผลต่อการเลื่อนตำแหน่งนั่นเป็นเหตุผลที่เธอหาวิธีที่จะทำให้โจวาห่างพอใจในตอนนั้นอันเทียนเพื่อนสนิทของเธอมารับเธอบังเอิญเธอเห็นข้อมูลตำแหน่งบนโทรศัพท์ของเธอนั่นคือโรงแรมที่โจวาหาไปเมื่อไม่กี่วันก่อนถ้าไม่สืบดูก็คงไม่รู้จริงๆพอตึกดูแล้วถึงกลับตกใจโจหาวและอันเทียนเป็นแขก วี ไอ พี ระดับสูงของโรงแรมแห่งนี้กลับถึงบ้านเทียนตู่จงใจใส่ผงยาลงในนมผงในเวลาเดียวกันก็ขอให้อันเทียนช่วยเอาไปผลตรวจให้วันรุ่งขึ้นอันเทียนเอาผลตรวจมาให้เหมือนกับที่เธอคาดไว้เลยทั้งหมดแสดงตามปกติอันเทียนยังแนะนำเธอว่าอย่าสงสัยสามีมากเกินไปแล้วเธอก็ได้ผลลัพธ์ที่เธอต้องการหลังจากส่งอันเทียนกลับไปเทียนตู่ก็ไปที่ห้องทำงานของโจห่างเพื่อติดตั้งเครื่องดักฟังเธอต้องการรวบรวมหลักฐานการนอกใจของสามีตอนที่เธอกำลังจะขับรถกลับบ้านก็เกิดอุบัติเหตุแถมยังเป็นผู้หญิงท้องอีกด้วยรีบโทรเรียกรถพยาบาลด่วนผู้หญิงคนนี้เพิ่งท้องกลับพบว่าสามีของตัวเองมีผู้หญิงคนอื่นอยู่ข้างนอกยิ่งไปกว่านั้นผู้หญิงคนนั้นคือเพื่อนสนิทที่สุดของเธอเทียนตู่เลือกที่จะไม่ทำให้มันกลายเป็นเรื่องใหญ่วันนั้นเธอจงใจเอาข้าวมาให้สามีพอเขาไม่สนใจเธอก็แอบติดเครื่องดักฟังตอนที่เธอขับรถกลับบ้านรถก็เสียการควบคุมกระทันหันและเกิดอุบัติเหตุขึ้นเมื่อเธอตื่นขึ้นมาก็พบว่าเธอสูญเสียลูกไปแล้วโจหาวแค่ปลอบเธอไม่กี่ประโยคหลังจากนั้นก็มีได้รับโทรศัพท์โกหกว่าบริษัทกำลังมีปัญหาเพิ่งออกจากโรงพยาบาลก็ไปหาอันเทียนปรากฏว่าทั้งสองคนได้ลงมือทำให้รถเสียหลักจุดประสงค์หลักคือทรัพย์สินก่อนสมรสของเทียนตู่มากกว่าห้าสิบล้านหยวนแล้วเทียนตู่ก็ได้ยินบทสนทนาระหว่างทั้งสองคนทั้งหมดไม่กี่วันต่อมาสามีเทียนตู่กลับมาจากทำงานก็พบว่าเทียนตู่ถูกลักพาตัวและยังขอให้เขาเตรียมห้าสิบล้านหยวนและอย่าแจ้งตำรวจด้วยไม่งั้นจะฆ่าตัวประกันเขานำสิ่งทั้งหมดนี้ไปบอกกับอันเทียนหลังจากที่อันเทียนรู้เธอรู้สึกว่าว่าเป็นไปตามความต้องการของเธอเธอบอกโจหาวให้รีบไปแจ้งความกับตำรวจและอย่านำเงินไปเรียกค่าไถ่ตำรวจมาถึงบ้านเขาอย่างรวดเร็วแต่ไม่พบเบาะแสอะไร เป็นช่วงที่ตำรวจรู้สึกติดขัดและไม่รู้ว่าต้องทำยังไง แล้วจู่ๆผู้กองเฉินก็ได้รับเอกสารที่ไม่ได้ระบุชื่อผู้ส่ง ข้างในเป็นรูปถ่ายที่พิสูจน์ว่าโจหาวนอกใจ พร้อมหลักฐานการจดทะเบียนสมรส หลักฐานสองชิ้นนี้ชี้หอกไปทางโจหาว คราวนี้พวกลักพาตัวส่งคลิปมาที่ ถ้าคุณไม่เตรียมเงิน ห้าสิบ ล้านหยวนภายใน หก ชั่วโมงตัวประกันจะถูกฆ่า หลังจากได้ยินดังนั้นโจหาวก็เผลอยิ้ม แต่ผู้กองเฉินที่นั่งอยู่ข้างๆก็เห็นเข้า อย่าบอกนะว่าคุณไม่ได้ตั้งใจจะเตรียมเงินจำนวน ห้าสิบ ล้านนี้เลย โจหาวต้องกลับบ้านเพื่อเตรียมถอนเงิน ตอนที่กำลังหาสมุดฝากเงิน จู่ๆก็เจอสมุดโน้ตของภรรยา ข้างในบันทึกทุกช่วงเวลาแห่งความสุขอันแสนหวานของทั้งคู่ เมื่อเห็นว่าภรรยาจดบันทึกทั้งหมดนี้ไว้ ชั่วขณะหนึ่งเขารู้สึกเสียใจมาก เวลานี้คนลักพาตัวส่งคลิปมาอีกแล้ว เหลือเวลาอีกสองชั่วโมง เขาจะเปลี่ยนความคิดเพื่อช่วยภรรยาของเขาหรือเปล่านะ ข้างหนึ่งเงิน ห้าสิบ ล้านหยวนกับคนรัก อีกข้างหนึ่งคือภรรยาที่ถูกลักพาตัวไป สุดท้ายผู้ชายคนนี้ก็ประทับใจไดอารี่อันแสนหวานของภรรยาของเขา แล้วก็เป็นตอนที่เขากำลังพยายามเตรียมเงินให้พอ ก็ไม่คิดว่าเทียนตู่จะไม่ได้รับบาดเจ็บเลย เธอกำลังนั่งดูทุกย่างก้าวของโจหาว ปรากฏว่าขณะอยู่ที่โรงพยาบาลเทียนตู่ได้ยินการสนทนาที่โหดร้ายของโจหาวและอันเทียน เธอก็ร่วมมือกับพี่น้องที่ไม่อยู่ในสายเลือดเพื่อแสดงละครว่าถูกลักพาตัว ในไม่ช้าเทียนตู่ก็ได้รับการช่วยเหลือตามที่ต้องการ สิ่งแรกที่โจหาวทำคือโทรหาอันเทียนเพื่อยุติความสัมพันธ์ อยากอยู่กับเทียนตู่ไปตลอดชีวิต เป็นตอนที่เขาปิดโทรศัพท์ พบว่าเทียนตู่กำลังแอบเอาเครื่องดักฟังออก สักพักโจหาวก็เข้าใจ ทั้งหมดนี้เป็นแผนของเทียนตู่สุดท้าย ห้าสิบ ล้านหยวนนั้นก็ยังอยู่ในมือเธอ โจหาวหัวเสียโทษเทียนตู่ที่ทำกับเขาแบบนี้ เทียนตู่ทั้งโกรธทั้งเสียใจ พูดถึงการกระทำสกประกของเขาและอันเทียน ทำร้ายเธอแม้แต่เด็กในท้องของเธอ เธอไม่สามารถให้อภัยพวกเขาตลอดชีวิตที่เหลือของเธอ ผู้ชายคนนี้แย่ถึงขั้นที่ไม่มียาอะไรรักษาได้ ทันทีที่เขาหันหลังกลับเขาก็ตกอยู่ในอ้อมแขนของอันเทียน ทั้งสองคิดแผนการอันโหดร้ายตัดสินใจทำคดีลักพาตัวอย่างแท้จริง วันนั้นหลังจากเทียนตู่กลับมาแต่ตลาดก็ถูกผู้ชายวางยาสลบจากด้านหลัง เมื่อเธอตื่นขึ้นมาเธอก็เห็นใบหน้าชั่วร้ายของโจฮาวและอันเทียน พวกเขาแบมกอกเมลพี่น้องของเธอหนึ่งร้อยล้านเรียกค่าไถ่ อันเทียนยังบอกความลับที่ซ่อนอยู่มาหลายปีกับเธอด้วย ปรากฏว่าเธอกับโจฮาวรักกันมาตั้งแต่มัธยมปลาย จนเข้ามหาลัยเจอเทียนตู่ โจซอฮาวเปลี่ยนใจทันที แต่ลับหลังกลับบอกอันเทียนว่ามันเป็นเพราะเงินของครอบครัวเทียนตู่เท่านั้น รอได้เงินก่อนถึงจะหย่ากับเทียนตู่ ผู้ชายคนนี้ต้องเรียกว่าเป็นยอดของความชั่วร้าย พี่น้องในชีวิตจริงต้องดูให้ดีนะ ในตอนที่พวกเขาคิดว่าพวกเขาจะบรรลุเป้าหมายแล้ว ผู้หญิงคนนี้ช่างน่าสงสารจริงๆ สามีนอกใจเพื่อนสนิทก็หักหลัง เด็กในครรภ์ก็ถูกพวกมันฆ่าด้วย ยิ่งโดนสองคนนี้ลักพาตัวไปอีก และแล้วเทียนตู่ก็ไร้ซึ่งความกลัวโดยสิ้นเชิง เพราะทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับเธอ เริ่มจากตอนที่เธอเสียลูกในท้องของเธอ เธอก็เริ่มวางกับดัก รวมถึงฉากลักพาตัวครั้งแรก เป็นเพราะเธอเปิดศึกเอง สมุดบันทึกแสนหวานนั่นก็จงใจทิ้งไว้ที่นั่นเช่นกัน สุดท้ายโจหาวก็โดนตำรวจจับ เทียนตู่ก็ตั้งข้อหาว่าโจหาวลักพาตัวลักพาตัว เธอบอกกับโจหาว ตอนที่เธอถอดอุปกรณ์ดักฟังเธอจงใจให้โจวหาวรู้ เธอยังขอให้พี่น้องของเธอส่งเอกสารให้อันเทียนอย่างจงใจ ให้ทั้งสองคนตัดสินใจลักพาตัวเธอ แม้แต่สถานที่ลักพาตัวของเธอก็เตรียมให้พวกเขาสองคนไว้แล้ว สถานที่ฉันก็เตรียมไว้ให้พวกคุณสองคนเรียบร้อย อย่าทำให้ฉันผิดหวัง เทียนตู่ตอนนี้ไม่เพียงแต่แก้แค้นสำเร็จแต่ยังได้เงินประกันก้อนโตอีกด้วย สถานการณ์คงน่าสยดสยองมาก เทียนตู่ก็เก็บเกี่ยวความรักในชีวิตของเธอเช่นกัน สุดท้ายก็อยู่ข้างๆพี่น้องบุญธรรมไม่มีสายเลือดเดียวกัน ยิ่งโหดร้ายกว่า และก็ไม่คิดว่าเทียนตู่ลดน้ำหนักได้สำเร็จ กลายเป็นคนสวยที่ยิ่งใหญ่ และอันเทียนก็กำตามสนอง พบว่าตัวเองเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย อยู่ได้ไม่นาน เมื่อเทียนตู่พบเธอครั้งสุดท้าย เธอยังไม่ยอมมองความเป็นจริง แต่โทษเธอว่าทุกอย่างเป็นความผิดเธอ ต่อว่าที่เธอสวย และยอดเยี่ยมเกินไป